สนับสนุนโดยนิสสันพาวซ่า
ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ High! Chic by Daradaily ค่ะท่าดีไหมคะ High Chic
<laughs> เท่มาก
<laughs> มันต้องมีท่าไงเป็นการท่าละลายพฤติกรรมตัวเอง
ใช่ไหม เอ๊ะผมต้องไปคิดท่าใหม่สำหรับศิลปินสีน้ำดีกว่าใช่ไหม
ศิลปินอะไรของอาจารย์จะต้องคิดมันเป็นการละลายพฤติกรรม
ใช่ไหม ดี
มันก็เหมือนอาจารย์อ่ะอาจารย์ก็ต้องมีการละลายพฤติกรรมศิลปินก่อน
อ่ะฮะ ใช่ไหม เหมือนเฉลิมอาจารย์เฉลิมชัยที่ดังเพราะว่าแกก็มีท่าของแกนะเอ้ยเยอะอะไรของแก
จริงๆเป็นการเขาเรียกละท่าละเรียกกำลังใจ
<laughs> โอเค
อ๋อเพราะเวลาที่มันออกมาเนี่ยมันจะได้แบบมีสมาธิไงคะ
ใช่ไหม นะ โอเคดีดี
อาจารย์เอาบ้างก็ได้
ดีดีฮะดีดีได้ไปคิดท่าก่อน
พูดถึงต่อนะคะอย่างศิลปินณตอนนี้นะคะก็มีทั้งหมดประมาณ 21นะคะครัวเรือน
ครับ ฮะ
เห็นแต่ละครัวเรือนก็มีครอบครัวมาอยู่ด้วย
ครับ
อาจารย์อนุญาตให้นำภรรยามาอยู่ด้วยสามีภรรยา
อืม คือจริงๆแล้วเขาอยู่ด้วยกันมานานแล้วล่ะก่อนที่จะเจอผมไงเขาก็ทำ <laughs> คือไม่ได้ว่าทุกคนมันมีคู่ครองที่บ้านศิลปิน <laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยคิดว่าไหนๆก็แบบอยู่เป็นกลุ่มก้อนกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย ยกขโยงมาอยู่ที่นี่
อืม
แต่ที่นี่ไม่ได้ใหญ่โตอย่างที่หลายๆคนคิดว่าโอ้โหสตูดิโอศิลปินที่นี่ต้องใหญ่โต
ค่ะ ค่ะ
คือเรามีโชว์รูมเป็นแกลเลอรี่เล็กๆของแต่ละคนนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็หลายครอบครัวก็อยู่ที่นี่
ค่ะ
อยู่แต่ไม่ได้อยู่ในสตูดิโอนะเขาอยู่ข้างหลังหลังบ้าน
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ส่วนนั้นก็จะอยู่บริเวณรอบนอกบ้านศิลปิน
ค่ะ
ตรงนี้เราจะจัดเฉพาะเป็นสตูดิโอของแต่ละคนกระจายกันอยู่ในนี้
อืม
นะฮะ
อืมเหมือนที่ทำงาน
แต่เหมือนที่ทำงาน
ค่ะ
ก็โชว์ด้วยทำงานด้วยขายด้วย
ค่ะ ค่ะ
พบปะแลกเปลี่ยนกับผู้คนด้วยอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะแล้วอย่างบางทีเนี่ยค่ะคือเห็นได้ยินมาบอกว่าอาจารย์เคยให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนกันว่าบางทีเนี่ย
อ่าฮะ ครับ อ่า
ศิลปินก็จะมีปัญหาครอบครัวของตัวเอง
อ่าฮะ
เหมือนกัน
อ่า
คือถ้าเกิดว่าสามีเป็นศิลปินภรรยาเป็นคนละอาชีพอย่างเงี้ยอ่าฮะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็อาจบางทีก็อาจจะมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าอยู่ด้วยกันมันก็จะดีกว่า
อ่าอ่า อืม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  อ่าฮะ
นี่อาจารย์คิดว่ายังไงคะ
คือ ปัญหาระหว่างบุคคลผมว่ามันไม่ใช่แค่ศิลปินนะทุกอาชีพก็คล้ายๆกันอยู่ห่างกันก็มีปัญหาอยู่ใกล้กันก็มีปัญหา
อืม ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าอย่างที่ผมบอกไงประเด็นอยู่ที่ว่า ถ้าไม่ครอบงำความคิดซึ่งกันและกันตัวนี้สำคัญมาก
ค่ะ
ถ้าต่างคนให้เกียรติวิธีคิดซึ่งกันและกันเนี่ย
ค่ะ
งานมันก็ไม่ความคิดกับงานมันก็ไม่กระทบกระทั่งกันเชื่อไหมฮะที่นี่เนี่ยสามีภรรยานั่งเขียนรูปด้วยกันเนี่ยสไตล์คนละสไตล์เลย
อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภรรยาเขียนรูปพระพิฆเนศสามีเขียนรูป ภูเขาทะเลอะไรเงี้ย
ไม่ ไม่มีการกลืนกันใช่ไหม
ใช่สังเกตไหมฮะสังคมไทยสังคมศิลปินไทยเนี่ยสังเกตไหมรุ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเจ้าลัทธิลูกน้องลูกศิษย์ก็จะคล้ายๆกันทั้งหมด
อ่าใช่โดนกลืนค่ะโดนกลืนค่ะโดนกลืน
ใช่ไหม อันนี้คือ อันนั้นคือว่านั่นคือปัญหาของการรวมกลุ่ม
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยวงการศิลปินไทยตั้งแต่ ประวัติศาสตร์มาถึงปัจจุบันเนี่ยการรวมกลุ่มเนี่ยลำบากมากเพราะว่าเจ้าลัทธิเนี่ยผมเชื่อว่ามีวิธีคิดบางอย่างที่ค่อนข้างจะ
ค่ะ
คัดเลือก
ค่ะ
ลูกน้องหรือว่าลูกศิษย์หรือว่าสาวกเนี่ยต้องมีวิธีคิดแนวลัทธิคล้ายๆกันใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ถ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
คนยอมมันก็โอเคแต่ผมเชื่อว่าศิลปินส่วนมากส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเติบโต ขึ้นโดยตัวของเขาแรกๆเขาอาจจะยอม
ค่ะ
สักพักหนึ่งเขาเจอตัวตนเขาอาจจะฉีกแนวไปไงฮะ
ค่ะ ค่ะเขาจะมีลัทธิของตัวเอง
สุดท้ายแล้วก็คือ <laughs> ใช่สุดท้ายก็คือการรวมกลุ่มบ้านเราเนี่ยมันถึงกระท่อนกระแท่นลำบากเพราะผมเชื่อว่าปัญหาเกิดจากตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะและอย่างของอาจารย์เนี่ยค่ะอย่างถ้าเกิดว่าใครจะมาอยู่ที่เนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
ตอนเนี้ยที่มีอยู่นะวันเนี้ยค่ะมีกี่สไตล์แล้วคะที่อยู่ในบ้านของอาจารย์
ตอนนี้มีกี่สไตล์ตอนนี้ก็20 คนก็20 สไตล์20 สไตล์ใช่
20คน20 สไตล์นะคะไม่ใช่มีแค่สีน้ำอย่างเดียว
ไม่ใช่ฮะ
นะคะ
มีภาพไทยอย่างข้างหลังเรานี่ฮะศูนย์ภาพไทยอย่างเงี้ยีภาพไทยสีน้ำสีน้ำมันปั้น
ข้างหลังภาพไทยก็ม ค่ะ ค่ะ
abstract impressionist แกะไม้แกะทุกอย่างครบหมดฮะ
เพราะว่าอย่างบางคนไม่เข้าใจไงบอกว่าอ๋อนะอยู่ในหมู่บ้านศิลปินมีอาจารย์ทวีนะคะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ อืมฮึอืมฮึ ครับ
ก็คงจะเป็นสีน้ำแน่ๆเลยซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วมีหมด
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ แต่เชื่อไหมฮะคนเข้ามาบ้านศิลปินทุกวันนี้เขาไม่ได้มาเพราะว่ามาหาผมนะ
ค่ะ
ผมจะขายทั้งบ้านเลย
ค่ะ
ขายหมู่บ้านศิลปินทั้งหมู่บ้านเลยคือทุกแรกๆเลยใช่เมื่อสัก
ค่ะ
3-4 ปีเลยใช่คนมาหาผมแต่ตอนนี้คือคนมาเพราะว่า
อือฮึ เป็นหมู่บ้านศิลปิน
เป็นหมู่บ้านศิลปินและศิลปินแต่ละท่านก็จะมีแฟนคลับเขา
ค่ะ อืม
บางคนนี่มีแฟนคลับจากสวีเดนจากอังกฤษนอร์เวย์อย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ แต่โยคิดว่าทำไมไหมคะแฟนคลับของอาจารย์นอกใจ
ทำไม
ฮะนอกใจอาจารย์เนี่ย นอกใจอาจารย์มาเป็นแฟนคลับของคนอื่นๆด้วย
ผมมีแฟนคลับของผม
อ๋อ
ผูกขาดผูกมินโตเหมือนกันแต่ละคนก็จะมีแฟนคลับของเขาอยู่
อ๋อนะคะ ค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปเยี่ยมแฟนคลับของอาจารย์นะคะ
ได้ได้ได้ฮะ
ค่ะอาจารย์คะแล้วตั้งแต่สร้างบ้านศิลปินหมู่บ้านศิลปินขึ้นมาเนี่ยอะไรคืออุปสรรค
อุปสรรค ของหมู่บ้านศิลปินเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันต้องแยกออกนิดหนึ่งว่าที่สร้างบ้านศิลปินเพราะสร้างด้วยความรัก
ค่ะ
ด้วยความศรัทธา
ค่ะ
ความรักความศรัทธาจะไม่มีอุปสรรคใดทั้งสิ้น
อือฮึ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถ้ามามองในเชิงธุรกิจปุ๊บเนี่ยเราจะเจอแล้วว่ามันมีอุปสรรค
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่า เชิงธุรกิจคือความเป็นจริง
ใช่ค่ะ
ความรักคือความศรัทธาความรักความศรัทธาเป็นเรื่องอุดมคติอุดมการณ์
ค่ะค่ะ
แต่ความเป็นจริงคือเชิงในธุรกิจใช่ไหมฮะเราต้องมาคิดว่าสิ่งที่เราทำปุ๊บเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายมีโน่นมีนี่มัน
ค่ะ
cover ต่อเดือนไหม
อือฮึ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ย ถ้ามันไม่ cover ปุ๊บเนี่ย เราจะทำยังไงกัน
อืม
เราก็ต้องวิธีคิดก็คือว่าทุกคนต้องมานั่งประชุมกันแล้วเอาความเป็นจริงที่สุดของชีวิตมาพูดกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นปุ๊บเนี่ยจะทำยังไง
นี่แหละคือสิ่งที่ยากในการคุยกับศิลปินมากเลย
ใช่ไหมฮะแต่ผมทำได้เพราะว่าผมให้ทุกคนที่อยู่ในบ้านศิลปินต้องยืนอยู่บนความเป็นจริงของชีวิต
ค่ะ อือฮึค่ะ
ไม่ห้ามอยู่บนความฝัน
ค่ะ
อยู่บนความเพ้อฝันไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณอยู่บนความฝันเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยคุณไม่สามารถยืนอยู่บนความเป็นจริงได้เนี่ยนั่นชีวิตคุณมีปัญหาแล้ว
ค่ะ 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 ดังนั้นนี่ตรงอีกส่วนหนึ่งทำให้อาจารย์ได้เกิดเห็นบอกว่ามีสวัสดิการด้วยใช่ไหมคะสวัสดิการของที่นี่สำหรับสมาชิกที่นี่เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับ คือตอนที่เราเริ่มทำบ้านศิลปินเราก็มี กองทุนกลุ่มศิลปินเมืองหัวหินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กองทุนนี้ ก็จะมีรายได้จากการจัดแสดงภาพขายภาพแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะหักมาเป็น
ค่ะ
กองกลางสมมติ 40% 30% ก็แล้วแต่นะฮะเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเป็นเรื่องของทัศนศึกษา
ค่ะ
ไปเยี่ยมดูงานที่กรุงเทพ
ค่ะ
ไปโน่นไปนี่อะไรเงี้ยไป
ค่ะ
เขียนรูป outdoor
ค่ะ
หรือว่ายามเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเงี้ยเราก็จะดูแลซึ่งกันและกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
และอย่างเงินที่เอามาเป็นสำหรับค่าใช้จ่ายภายในเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะได้มาจากอะไรคะอาจารย์
การขายรูปเลยครับ
การขายรูปอย่างเดียวเลย
ขายรูปอย่างเดียวเลยขายรูปอย่างเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
บางทีเราไปข้างนอกไปเขียน เอาดอสมมติไปพังงาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขียนได้ สัก 4-5 รูปเราจะขอรูปหนึ่งนะไว้กองกลาง
อื
เราจะทำอย่างนั้นตลอดมาเพื่อที่จะเอาไปจัดแสดงแล้วก็
ม ค่ะ
ถ้ารูปที่ขอบางทีขอ มาได้นี่เอาเงินกองกลางเขียนปุ๊บเงินก็ต้องเอาเข้ากองทุนทั้งหมดมันก็มีรูปแบบหลากหลายฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หลากหลาย
ก็คือก็ทำให้ทุกคนในพื้นที่นะคะที่แห่งนี้อยู่ด้วยกันได้
ใช่ใช่ใช่
นะคะและยังสามารถที่จะขยับขยายต่อไปได้
ใช่ใช่
และอาจารย์มีแผนที่จะขยายให้หมู่บ้านใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไหมคะ
ณตรงนี้ผมคิดว่าผมคงไม่ขยายแต่ผมจะเติมเต็ม
อือฮึ
นะฮะในส่วนที่ขาด
ค่ะ
นะครับแต่ส่วนที่ขยายผมมีอีกที่หนึ่ง21 ไร่ที่ของผมเอง
อืมที่ไหนคะอาจารย์
ออกไปนี้ประมาณสัก20 กิโล
อืม
ตอนนี้นี่คือน้องๆเขาเป็น ที่อยู่ที่เนี่ยเริ่มไปซื้อที่
ค่ะ
คนหนึ่งก็มีแบบ ไร่2 ไร่3 ไร่อะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะเป็นเมือง
ค่ะ แพงไหมคะจะโอ้ยตายแล้วถ้าทางนั้นเดี๋ยวจะไปซื้อบ้างค่ะ
นี่เป็นได้ชวนไปชวนเป็นสมาชิกด้วย
อ่าจะไปอยู่ที่สมาชิกในแถวๆนั้น
แต่ที่โน่นจะ เป็นเมืองศิลปะเลย
ใช่ไหมคะ
อันนั้นคือความฝันที่จะสานต่อนะแต่ตรงนี้คิดว่าน่าจะเติมเต็ม
ค่ะ ค่ะ
เช่นว่าบ้านเซรามิกยังไม่มีเติมเต็มบ้านเซรามิกไหม
อื ม
หาจุดที่มันคิดว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ย เจอทั้งหมดที่เกี่ยวกับนิยามคำว่าศิลปะ
แล้วที่นี่นี่มีศิลปินชาวต่างชาติบ้างไหมคะ
เยอะครับ
เยอะ
ที่นี่เยอะคือ
ค่ะ
ศิลปินชาวต่างชาติที่เข้ามาเวิร์กช็อปที่นี่
ค่ะ
วนเวียนแต่ละวันได้เยอะมาก
แล้วคนที่เขาอยากจะมาอยู่
อยากไปอยู่นี่ก็ ประเด็นคือ ศิลปินต่างชาติเนี่ย กฎหมายไทยยังไม่เอื้อเท่าไหร่นะ
อ๋อ
ในเรื่องถ้าเราทำในเวิร์กช็อปเนี่ยได้ไงคือมาเวิร์กช็อปชั่วครั้งชั่วคราวได้แต่ถ้าจะมาอยู่ทำมาหากินจริงๆเขาต้องมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
work permit เขาจะต้องมี
ค่ะใช่ค่ะ
กฎหมายบางทีกฎหมายไทยรู้สึกว่าจะมีคล้ายๆว่าเหมือนกับห้ามคนต่างชาติทำงานค้าขายเกี่ยวกับศิลปะด้วยอะไรประมาณนี้ผมเท่าที่ผมทราบมานะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
แต่ลักษณะแลกเปลี่ยนเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยได้
และพื้นที่บริเวณในส่วนของหมู่บ้านศิลปินนี่มีประมาณกี่ไร่คะอาจารย์
ตอนนี้ทั้งหมดมันมี9 ไร่แต่ผมทำอยู่ตอนนี้ประมาณ5 ไร่
ค่ะอืม
แล้วก็จะหยุดแค่นี้เพราะว่ามันใหญ่มากเอาไม่ไหวเอาไม่อยู่มันต้องใช้เงินเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะให้อาจารย์ทวีนะคะพาเรานะคะเดินชมนะคะหมู่บ้านศิลปินนะคะไปแวะชมกันว่าเขาทำกันยังไงเขาอยู่กันยังไงนะคะที่สำคัญนะคะที่นี่ก็มีหอศิลป์ของตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ครับ